เอารถตกปี คือรถ 2022 มาปีนี้หาปี 21 มันสิตกลงมาอีกเป็นหมื่น ตกปี แต่รถแกตกปีคือรถใหม่อยู่นี่ ตกปีซื่อ คือจั่งรถหมอแนบมันเนี่ย 38,000 ตกปีนี่เขาก็ขาย แต่มาตกปีเขาบ่ขาย
เขาบ่เอาดอก
อ้าว บัดนี้
หาย
เวลา
ว่าจังได๋บัดนี้ บรรยงบรรยายนี่
บ่ โอ้ย โอ้ย ลืมจ้ะ เฮ้ย เราไปเอาสมพักนั่นน่ะ
ไปเอามาแล้วบ่
อยู่รถวัด จอดอยู่ อ้าว แอคชั่น แอคชั่น เออ นี่ ว่ามันหลังปลาวาฬนี่ครับ เดี๋ยวไปกี่หินต้นนะ เดี๋ยวไปว่ามันปลาวาฬนี่ครับ แต่ว่ากี่หินกันนะ
มีแต่รุ่นดึกดำบรรพ์คุยกัน มันเลยบ่รู้จักตัวไหน มันกดก็บ่เป็น กดไปก็มาเสียครับ บ่รู้จัก
ฮะ เมียงอีหยังนี่
เค้ก
โอเค
เค้กหลาน
โอ้ย ฮ้อน โอ้ ฮะ ยูทูบ <laughs> เอา โชว์หน่อย แอคชั่นหน่อย เอ้ย
โอ้ นี่เขาบอกแล้ว บอก
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ว่าเราครับ ปูยางนี่ก็บอกว่าเราไปปูยางนี่
มาอันหัวกองแรงผมบอกว่าทุ่มหนึ่งผมบอกว่า
เฮ้ย
ทุ่มหนึ่งผมว่าที่มา
<laughs>
ไปเจ้าว่าหารได้อยู่หัน
ติด
โอ้คอนใหม่
ทะเลเด้อครับเด้อติดทะเลนะ
ยังไงก็ยังมาได้เนาะน้ำเนาะ
ขอนไม้ขอนใหญ่เอามานำได้มันน้ำไหม
เออมันกอดสามคนมาหุ่มกัน กอดมาจากไหนบุ
นี่มางานดีซาเวอร์นะครับ นี่ ติดข้างหลังนี่มันเป็นทะเลนะครับนี่ เศษไม้เศษไร บีดนี่บีดบ่ มีแต่โขดหินนะครับ มันเป็นบีดมันทรายหาด อยู่ในขอนไม้พวกต้นไม้จักมาแต่ไส เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กด Subscribe นำนะครับเด้อ Subscribe เด้อ Subscribe